สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็ กำลังตัดหญ้านะคะตอนนี้นะคะ ตัดหญ้าออก จากแผงนะคะแผงโซลาร์เซลล์เนาะ นี่นะคะ บรรยากาศเวลาขนาดนี้นะคะ ป้าอรก็ตัดได้สักพักนึงแล้วนะคะ ตัดหญ้าออกจากแผงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นต้นนะคะต้น ต้นผักกระเฉดนะคะ ก็ต้องกำจัดออกนะคะเพราะว่า ขึ้นมาคุมแผงโซล่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ตัดได้สักพักนึงแล้ว นี่นะคะ ด้านล่างด้านล่าง มาค่ะมาช่วยป้าอรนะคะตัดหญ้าออกจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำจะได้ไหลดีๆหน่อยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ทำมาได้แค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะทำให้เสร็จนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าขึ้นรกมากเลยนะคะตรงนี้นะคะใช้มือนะคะถอนไปด้วย ถอนหญ้าออกนะคะ จากบ่อบาดาล ตัดได้ครึ่งนึงแล้ว ใช้มือถอนแล้วก็ใช้พ้านะคะพ้า พ้าด้ามยาวนะคะ ฟันแล้วก็ใช้มือถอนถอน เครื่องตัดหญ้าป้าอรไม่เข้านะคะไม่เข้าไม่คม ต้องให้ลูกนะคะทำใบพัดให้ก่อนเนาะ เขาเรียกเจีย เจียใบใบพัดให้มันคมถึงตัดได้นะคะ วันนี้ป้าอรก็เข้าไปเมืองวานอนก็ลืมซื้อนะคะลืมซื้อใบพัดมาเปลี่ยน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้ลูกนะคะให้ลูก เจียให้ก่อนเจียคม ใบตัดหญ้ามีดตัดหญ้าเนาะ มาเด้อมาเด้อมาช่วยป้าอรตัดหญ้าออกจากตรงนี้นะคะ ใช้พร้าด้ามยาวนะคะนี่ค่ะพร้า พร้าด้ามยาว เป็นสมบัติของปู่ผ่องนะคะ ปู่ผ่องมอบให้ป้าอรเมื่อวานเนี่ย พร้าด้ามยาว ป้าอรได้อาวุธแล้วนะคะ ป้าอรก็จะเอาไปนะคะตัดหญ้า อยู่ข้างล่างสุดๆเลยนะคะ จะไปตัดโคนนะคะโคน ต้นนะคะต้น สาบเสือนะคะเพราะว่ามีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะต้องใช้พร้าด้ามยาวนะคะ ตัดถึงจะ ถึงจะออกเนาะถ้าเราใช้มีดมีดตัดหญ้าเนี่ยถ้าไม่คมก็กลัวมันเด้งใส่เรานะคะ คมมากเลยนะคะคุณ เอฟ ซี เอ้ย พาปู่ผ่องนี่คมคมไหม สะบัดแรงไปได้กลัวนะคะ คมมากเลย เนี่ย นี่นะคะกำจัดออกเลย อันนี้ก็เป็นกระสอบปุ๋ยนะคะกระสอบปุ๋ย ก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวป้าออนก็จะเก็บไปเผาทิ้งนะคะ กระสอบปุ๋ย ก็โอเคนะคะคุณ เอฟ ซี ก็ถือว่าแปลนแล้ว ถอนหญ้าออกจากแผงโซลาร์เซลล์ เวลาแดดจ้าก็น้ำจะได้ไหลแรงๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะแปลนแล้ว ก็มีคนแนะนำให้ป้าออนเนาะถอนหญ้าออก แล้วก็ตัดต้นมงต้นไม้ออกให้หมดเลยนะคะไม่ให้ไม่ให้มาบังแผ่นนี้นะคะ น้ำจะไม่ไหลเนาะ เวลาแดดจ้ามาน้ำก็ไม่ไหลนะคะ เพราะว่า ต้นไม้บังเนาะ บังแผงโซลาร์เซลล์ ก็มีคนแนะนำให้ป้าออนป้าออนก็เลยต้องลำลงมือนะคะลงมือทำเลย นี่นะคะ แปลนแล้ว เดี๋ยวป้าออนพามาดูใกล้ๆนะคะ ส่วนหญ้าที่ป้าออนตัดออกถอนออกป้าออนก็จะ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ มีคนแนะนำให้ป้าออน ตัดหญ้าถอนหญ้าออก ให้พ้นนี่นะคะ เวลาแดดจ้ามาน้ำจะได้ไหลแรงๆ ส่วนหญ้านี้นะคะป้าออนก็จะทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะเอาปุ๋ยคอกลงมากบ แล้วก็จะเอาผ้ายางคลุม ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ